ยงไก่เนี่ยมันเราอยากให้ได้ไข่เยอะๆนะแต่ว่าถ้าเกิดผลผลิตลดเนี่ยเราไม่รู้สาเหตุเนี่ยเราก็จะแก้ไม่ได้นะสาเหตุที่ไก่มันไข่ลดเนี่ยก็คือ1มันป่วยได้รับเชื้อโรคทำให้ระบบในร่างกายเนี่ยมันไม่สามารถที่จะให้ไข่ได้มันต้องรักษาชีวิตก่อนนะสองก็คือมันได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ พอได้รับสารอาหารไม่เพียงพอมันไม่สามารถสะสม หรือว่าเอาออกมาเป็นไข่ได้นะครับส่วนประเด็นที่3ก็คือมีการเปลี่ยนสูตรอาหารนะครับเราให้อาหารเจ้านี้อยู่ดีๆนะ texture แบบนี้นะกินแบบนี้นะพอเราเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยไก่มันตกใจหรือว่ามันไม่คุ้นเคยมันก็ยังไม่กินพอไม่กินมันก็ไม่ไข่นะครับส่วนประเด็น4ก็คือไก่เนี่ยมันอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เครียดนะครับอาจจะมีสุนัขมารบกวนมันนะครับหรือว่าเราเองอ่ะเข้าไปรบกวนมันมากเกินไปย้ายที่หรือว่ามีฝนตกสภาพอากาศเปลี่ยนมันรู้สึกไม่ปลอดภัย มันก็เลยจะไม่ไข่เนี่ยและนี่ก็คือ4สาเหตุที่ทำให้ไก่ไม่ไข่หรือว่าไข่ลดถ้าเรารู้เราแก้ไก่ก็จะไข่ปกตินะครับและนี่เอามาฝากกันครับสวัสดีครับ